ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ F บ่าวอุบลออนทัวร์ทุกคนครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมารีวิวนะครับอีกหนึ่ง item แล้วกันเนาะ นี่เป็นคันเบ็ดนะครับที่เป็นคันเบ็ดจิ๋วนะครับจิ๋วแต่แจ๋วจริงเปล่าที่เขารีวิวไว้นะครับว่า เป็นเบ็ดที่ขนาดเล็กที่สุดนะครับผมหรือเปล่าถ้าเกิดใครมีเล็กกว่านี้นะครับก็ช่วยแนะนำผมมาทีนะแต่วันนี้นะครับเป็นเบ็ดปากกานะครับผมซื้อมาจาก Shopee นะครับผมราคา179 บาทนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็จะพามาแกะพร้อมกันเลยว่าจะเป็นแบบไหน ซึ่งในรีวิวเขาเนี่ยก็จะเป็น เบ็ดปากกาแหละแล้วก็จะมีลอกให้นะจะเป็นรอกเบสนะครับผม มาผมเคยได้ยินชื่อนะแต่ผมไม่เคยเห็นตัวจริงเขา
Okay.
วันนี้แหละก็จะมาดูนะครับว่า จะเป็น ลักษณะยังไงโอเคครับผม มาแกะกันเลยครับ นี่ แพ็คมาดีนะ ไม่มีรอยอะไรทุกคนครับ แต่ไม่รู้ด้านในว่าจะเป็นยังไงนะครับ โหแกะอย่างนี้เลย โอ้โหห่อมาดีมากเห็นไหมมีการกระแทกด้วยทุกคน โอ้โหนี่ครับผม เห็นไหม มีอุปกรณ์แถมมาด้วยนะครับก็จะเป็นตัวเบ็ดแล้วก็สายเอ็นนะ นี่ อ่ะ <coughs> นี่ สายเอ็นนะครับผมที่เขาแถมมาให้ 0.35 นะครับผม แล้วก็จะมีเห็นไหมตัวเบ็ดอย่างนี้ที่เขาแถมมา นี่ครับผม นี่โอ้โหเล็กมากทุกคน กระทัดรัดจริงนะเห็นไหม โอ้โห สีทองนี่โคตรสวยทุกคนครับ นี่ส่วนตัวคันเบ็ดนี่ฮะเหมือนปากกาจริงไหม เหมือนปากกาจริงๆทุกคนครับ นี่ โอ้โหน้ำหนักคือพกพานี่ต้องบอกว่า นะสำหรับ นักตกปลาที่ชอบพกพานะครับไม่ชอบแบบคันใหญ่นะครับ นี่ มาครับทุกคนมาลองแกะดูครับผมนี่ ถอดออกมาก็จะประมาณนี้นะ นี่ครับผม เราก็จะหมุนออกมาก่อน นะครับ นี่ผมต้องเคยใช้ครั้งแรกนะทุกคนนะ อันนี้ครั้งแรกผมเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาประกอบยังไงนะอันนี้ก็ต้องมาดูก่อน ที่ นี่ฮะออกมาก็จะประมาณนี้ ปึ๊บ โอ้โห สุดจริงสุดจริง นี่ฮะจะประมาณนี้เดี๋ยวมาลองยืดกันทุกคนครับ ความยาวประมาณเท่าไหร่ เนี่ย น่าจะประมาณเมตรนะเมตรกว่าๆนะครับเนี่ยความยาวเขา แต่ถ้าเกิดใครอยากใช้แบบว่าเป็นรอก spinning นะครับก็สามารถเอารอก spinning มาใส่ได้นะครับแต่ใช้คันตัวนี้ทุกคนครับ นี่ต้องบอกว่าการพกพานี่สะดวกสบายมากครับผม คือสำหรับพ่อบ้านใจกล้าทุกคนครับถ้าเกิดจะขโมยแม่บ้านออกไปนะ จะแบกเบ็ดยาวๆไปมันก็ไม่เหมาะทุกคนครับคือ ภาพจะตัดแน่นอนผมว่านะ นี่ถ้าเป็นคันนี้นะถ้าเป็นแบบเนี้ยโอ้โหสบายเลย จบเลยทุกคนเหน็บ เรียบร้อย อ่ะโอเคเดี๋ยวลองประกอบทุกคนครับว่ามันจะเป็นยังไงนะประกอบเรียบร้อยแล้วอะการประกอบก็ไม่ยากทุกคนครับเห็นไหมเราก็จะหมุนขึ้นมาตามที่ ระยะของไอ้ตัวรอกนะครับ นี่ใส่เข้ามาอย่างนี้ นี่ครับผม แล้วก็หมุนออกมาเลยฮะ มันจะมีตัวล็อกของมันอยู่ เนี่ย หมุนเข้ามาเลยทุกคน แต่ทุกคนไม่ต้องไปคาดหวังกับตัวเบ็ดนะว่ามันจะแข็งแรงแบบเวอร์วังอลังการนะครับคือเป็นเบ็ด ที่แบบเอาไว้ถือเท่ๆนะฮะเวลาไปตกปลาเนี่ย พกไปได้ทุกที่นะครับผมแต่ถามว่าใช้งานได้ไหมผมว่าใช้งานได้ครับ ตกปลาหมออย่างนี้นะปลานิลตัวเล็กๆนะฮะตกชิวๆ เนี่ยโอ้โห ประกอบมาเรียบร้อยเป็นไง นี่สีทองอลามทุกคนครับ นี่อย่างนี้เลย นะ โอเคก็จะประมาณนี้ทุกคนครับ มันจะเป็นรอกเบสนะครับรอกคล้ายๆกับแนว ตกเหยื่อปลอมนะครับผมตีเหยื่อปลอมตีปลาช่อนอย่างนี้นะ แต่ผมว่าไอ้ตัวนี้มันคงจะตีเหยื่อปลอมไม่ได้หรอก นะเพราะว่ามันเป็นรอกแบบคล้ายๆกับ ทำมาเท่ๆอย่างนั้นนะ นี่ราคา179 บาทนะครับใน Shopee ลองดูนะครับผม ซึ่งปกติแล้วก็จะมีค่าส่งกันแหละคือผมเก็บโค้ดนะฮะส่งฟรีของเขามานะครับผม จะประมาณนี้ทุกคนครับ โอ้โห ถอดเก็บก็ง่ายนะทุกคนนะ นี่ ถอดเก็บก็แค่ดึงออกนะใส่ปลอกเข้าไปจบเลย นี่เรามาดูตัวเบ็ดเขานะครับก็แถมมาก็จะเป็นเบ็ดคล้ายๆกับ เนี่ยอย่างนี้เลย เนี่ยทุกคนครับเห็นไหม โฟกัสไหมครับ นี่ แล้วก็จะเป็นทุ่นอะไรเนี่ยทั้งอย่างนี่แหละ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ นี่ผมไม่เคยใช้เหมือนกันทุกคนครับ แล้วก็จะมีไอ้หนอนยางมาให้เราด้วย นะหนอนยางโอ้โหหล่อๆเลย แต่สวยมากทุกคน นี่179 บาทจริงนะ ถามว่าคุ้มไหมในการซื้อมาผมชอบนะผมชอบในตัวคันเบ็ดเขานะครับมันเล็กดี ผมกะจะซื้อมานะครับเพื่อที่จะใช้รอก spinning อ่ะ นะครับผมไปตกซึ่งรอกตัวเนี้ย ผมว่าไม่น่าจะแข็งแรงเท่าไหร่นะมันดูก้องแก๊งนะทุกคนแต่ถามว่าสวยเท่ดีไหม โหเท่ดีมาก โอเคครับผมวันนี้รีวิวคันเบ็ดก็จะประมาณนี้ทุกคนครับ ถ้าเกิดชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะนำอะไรมารีวิวให้ทุกท่านดูนะครับก็คอยกดติดตามกันเนาะทุกคนเนาะวันนี้ฝากคลิปเพียงเท่านี้กันครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ